Spore fml.
สวัสดีวันนี้นะคะเราจะมากินอยู่ร้านโอชิเน่ใช่ไหมมันอ่านว่าโอชิเน่ Japanese Restaurant นะมันเป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะใดๆแล้วก็สั่งมาแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะมันก็กิน คือกินไปเยอะมากแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะ ก็ที่สั่งไปนะมันจะเป็นเซต500บวกๆเนาะนี่นะคะก็วิธีการก็คือจะต้องสแกน QR code เนาะเพื่อสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะเราก็จะเลือก ก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือกแล้วก็กดกดกดเอานะคะก็จะเป็นแอปโอชิเน่อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะมี เมนูแล้วก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้อะไรเราก็กดสั่งไปนะคะ ปลาหมึก อร่อยมากโอ้เนี่ยมันดีตรงนี้นี่เองเวลาเราถ่ายอาหารแล้วก็มาถ่ายเราตอนกินก็ได้เลย
気づいて甘いだけのチョコレートチョコレート思いに魔法。